สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาที่บ้านลุงเสือป้าสานะฮะคุณผู้ชมนะ
ฮะ
เพิ่งจะเสร็จตะกี้พอดีบอก
อืม
โอ้มาไม่ทันอดได้ฟาดเลย
แคมสิ
แค่ชีทักมาบอกกะยันบ่เซอร์ไพรส์
ฟ้า
<laughs> สิรู้ก่อนแมันบ่
เออ
อันนี้เป็นข้าวอะไร
อันนี้เราสิเราสิฟัดกระด้งข้าวเจ้าตัวนี้
มาข่อยฟัดมาข่อยฟัด
ข้าวเจ้า ไม่ไม่ใช่หอมมะลิบ่
นั่นมาคอยพัดกันว่า
ก็ข้าวหอมมะลิหั่นแหละ
มา
เอาเครื่องออกไม่เสือกนี่
อืม
ว่าสิเอาไปจำหน่ายให้ข้านรถเกี่ยวเขามันสิได้จักบาทบุนี่
อันนี้นะบ่
เออ
ย่าอะไรอยากพัดย่าอะไรอยากพัด
อันนี้ตากกี่แดดแล้วอ่ะ
โอ้ยมัน ไม่ได้ตากละเสือมันเออมันฟาดไปเรื่อยๆนะ
พอมันแห้งแล้วใช่ไหม อ๋อ
วันนี้ก็ฝนรินฝนรินกันละค่าอยู่นี่แล้ว
อืม
แต่ว่าวันนี้ต้องเสร็จแล้วพรุ่งนี้จะไปทำงานแล้ว
มาดูค่อยฟาด
พัดพัด
ฟาดก็ว่าฟาดแน่ฟาดว่าซะ
มาดูค่อยฟ้า
เราเป็นเบิดอยู่ดอกอย่า
ไว้
หันมาทางพี่ก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
คนตะกี้เนาะ
มันสิเขาอันนั้น
เออ
บ่เข้าดอก
เขา
เออ มาคือคือนี่
มาคือคือ
หน่อย
มาคือ
อันนี้คือเอา
เอาให้
คือ
เอา
มันได้
เอา
เขารีบออก
เข่าเด้อ
เอาเมล็ดลีบออกวะ
เก็บข้าวมะเขือ
เออ
อ๋อเอาข้าวเมล็ดลีบออก
พากันไปใส่ขึ้นมาหลายคนแท้มื้อนี้
แล้วมาขนนี่แหละมีอะไรให้ขนไปบ้างเนี่ย
มาส่งนักเรียน
บ่
มากินเขาอย่างอ่ะ
มาเอาฟ้ามาเอาเพิ่งได้บ่มาเอา
ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะเนี่ย
โอ้มาเอาเฟืองบ่
เพิ่ง แม่น
แล้วโยนไปสักไกลเลยนะดูดู
โยนไปใส่สะให้โยนมาเข้าเฮือนนี่
เออโยนมาทางพี่แหม่
มันจะได้ขนยังไง
เออ
เด้เฮากับปลดพะแยงออกแล้วก็ขนเลย เวท มัดละห้าบาทเด้บาทนี่
ว้าย
ว้ายบ่ได้มาตีซอยเนาะ
อาป้ายบัดนี้ค้นค้นค้น
เดี๋ยวดูเม็ดข้าว
มันกินดีอยู่บ่ย่า
กินกิน
เฟืองข้าวเจ้าเนาะมันหอมเด้
กินนั่นแหละมาเอานี่นะ
โอ้เม็ดใหญ่ตัวนี้
ข้าวมะลิแหละนี่เสือแต่ว่ามันไม่ใช่มะลิเหมือนแถวสุรินทร์เด้
เออ เออ
แต่ก็หอมอยู่
เป็นข้าวมะลินี่แหละแต่ว่าไม่ใช่เหมือนแบบแถวบ้านเรา
อันนี้มันมันมันข้าวกลางนะเสือมะลิบ้านเรามันจะ
อืม
มันจะหลายเดือนกว่า
อืม
อันนี้ข้าวเจ้าสิบห้าเขาเอิ้น ได้พอสิบสองให้คอยอยู่บ่ย่า ได้พอสิบสองให้คอยอยู่บ่ แก้ออกเสือ บ่ได้ดอก ป้าคอยว่ามสิได้อยู่กองไง อ้าว
ค้น มันสุดท้าย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เตรียมทำงาน
พรุ่งนี้เนาะ
ฮะพรุ่งนี้อะไร ที่ไหน
ไปทาสีบ้านป้าอ้วน
อ๋อ
จะเก็บข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนวันนี้ กินเถอะกินละแม่ปูเฮ็ดหยังกินล่ะ ข้าวบ่อึดแล้วทอดไข่กินล่ะเสือ
เออก็กินทอดไข่นั่นแหละง่ายๆ
ไข่สิทอดปุ๊บ่
มาขนของบ้านเขาก็ต้องกินข้าวบ้านเขา
บ่ล่ะพากันโหดฟางนี่มันแล้วนี่
ให้ครบ
คุ้มค่าเลยบ่
เออให้มันคุ้มไปเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังกินแล้วมันเสือก็กินลาบเนี่ย
โหดฟางนี่ล่ะโหดฟ ให้มันแล้วนี่ละ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ไปกิน
มีใครตัว
พอละบอกกินละ
เนื้อกินกินไข่ก็ได้
นี่บอลลาผู้นึงว่าว่ากินไข่กะ
เสือผัดหิวเขาจุไฟขึ้น
อืม ดูหมาสองตัวนี้น่ารักจังอ่ะ
ผู้หนึงผัดหิวเข่าติ
เออเพิ่นว่าท้องห้องจอกๆเพิ่นว่า
เดี๋ยว ดันไฟแล้ว มีแต่ข้าวเหนียวได้ข้าวเจ้าบ่ได้หุงได้เสือ
โอ้ยไอเสือกินข้าวเหนียวเสือบ่ได้ได้เวียกดอกมื้อนี้
แม่อยากนอนอย่างเดียวบ่
<laughs> อยากนอน
ว้าย
กี่อันนะ
เราขึ้นว่าถ่ายจอจังเลย
ไปหมดเลยนะ
เอาไปหมดเลยไม่ให้เหลือเลย
แล้วเขาไม่ได้ใช้เหรอที่นี่
ไม่ไม่ใช้
ย่าตอบเองเสือเอ้ย
เขาว่ามีง่วงมีควายดอกเขาว่ามีง่วงมีควายดอกเอาเลย
ย่าตอบเองเขาบ่อันใส่ดอกว่าซ่านเขาว่าสิปลูกเห็ดเฟืองได้หั่นล่ะ
เอาไปใส่เอาไปโลดเฮา
ไปเลยไปเลย
อืม คันพุ่มเจ้าว่ามาเอาก็กสิปลูกเห็ดเฟืองนั่นแหล้ว
เฮ็ดเพื่อกับฮุกเอาอยู่ในหน้าเขาหู เอาตัวรถเก้นะมันจะหมุน
มันเป็นแถวเป็นแนว
ไม่ต้องเป็นแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเหยียบ เดี๋ยวปุ๊ขึ้นไปเหยียบแล้วก็แบ่งตั้งแต่มาแล้ว
อุ้ย
แล้วก็เอาสุดเลยอ่ะ
หัวแมงซ้อนไหนกันเนี่ย
ไม่ต้องเฮ็ดดอกภาษาเอ้ยทุกคนละพ่อเด็กอันนี้แล้วก็มือ
เสือมันหิวข้าว
ไปกินญี่ปุ่นล่ะเสือมันเดี๋ยวมันกินข้าวเหนียววันนี้มันนอนรถมือ ถ้ามันกินข้าวเหนียวนะมันนอนทั้งวัน
แม่นบ่
เออไม่ต้องเฮ็ดดอกเฮ็ดทุกเจ้ากินโลด
คอยกินแล้ว
แน่เฮ็ดดอก ถ้ามันกินข้าวเหนียวนะมันจะนอนทั้งวันเลยเสือน่ะ
กินแล้วได้ มันสิบ่ได้เฮ็ดเรียนบ่
มันสิบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้น่ะ
เขาบ่ให้กินละเสือเอ้ย ย่าบ่ให้กินละสัน
เอาจ้าเพิ่นแน่เด้อ จ้าเพิ่นแน่เด้อลุงเสือ
เขาไม่บ่ง่วงดอก
ฮะข้าวไหม้ให้หมู
อืมเขาใหม่เขาง่วงเขาใหม่เขาต้นโตดี
ข้าวไหม้ให้หมูน่ะ
โอ้ยบ่ได้กินละเสือเอ้ย
นอนเบิด
กระถางดอกไม้ทำไมไปอยู่แบบนั้นน่ะ ใครได้มาเลย อย่างใหญ่เลย
ปิ้งปลาส้มปลาเบี้ยวเนี่ย
ก็เลยก็
ปิ้งปลาส้มวะ
ผสมบอก
กินในดอกก็ได้วะเสือวะ โอ้หมดขึ้นไว้
ขาไฟ ตัวน้อย
อืมมันสร้างอยากเลยเนาะ ฮุบเอาอันบ่เป็นมัดก็ได้ ปุ๊
มันสิปิวมันสิปิว
มันละปิวมันเป็นเวลาเอาแต่เป็นมัดละพ่อ
เอาไว้ทางใต้อะ
อืมเอาถ้าเป็นมัดนั่นละ
แสดงว่ามันกินดีเด่นเนาะ
เออมันมีแดนเฟิงในเวลา
ได้แกะให้มันอยู่บ่ยาก
มี มาลางานนี่ ลางานวันที่หนึ่งอันวันที่ห้าอันเดินหน้านี่มันละไม่ได้เผลอเพราะมันกิน
อืม
ค่อยละเอาเอาไปไว้
พาแต่ยากเวียกคือว่าเนาะ
คาตยะเวลาวันที่หนึ่งที่สองท่านว่าเนี่ยไม่ได้เผลอได้ปะนี่เผลอละเลี้ยงเขาก็ยะเว
เออ แม่นนะ
แล้วก็เลยเอาไปไว้ให้มันกินยามนั่นละ
อืม
เดี๋ยวนี้นะมันได้เลี้ยงได้อยู่ เพื่อละเบิ่งเพื่อกัน
เออแม่นนั่นแหละ
อืมเขาก็เลยว่าโอ๊ยไปเอาขึ้นเห็นเท่าอันนี้แล้วเอาไปไว้
เอาก็มาเป็นสะใภ้กี่ปีแล้วล่ะ ก็หาพูดได้
เมื่อละบ่
ยัง จะเอาเบิร์ด เราก็ได้
มัดเอาตัวมีเสือกเอง
ก็มาแล้วเลยสี่ร้อยเก้า
รุ่นพุ่นละบ่
ร้อยเก้าลดลงร้อยเหลือเก้า
โอ้ยหนาวเด้ หนาวอ่ะ
เป็นคนเดียว
เมื่อยแล้วได้กินข้าวนี่
อ่ะ
มา
นี่นะลูก เสือน้อยเสือใหญ่
เสือเล็กเสือใหญ่
เอาละ
ลายมือแล้ว
เสือใหญ่เสือน้อย เอาไว้พุ่นละทุกคนยังไม่เคยกินดอกเดี๋ยวนี้เอาเอาไว้กิน
จะโดนเรียกไหมเนี่ย
อย่างฮะ
มันทุกเกิน
มันทุกเกินบ่
เออ
เอาอย่างนั้น
โดนจับแน่
มันโลดตัวละมัดสองมัดแหละ
อืม
คือ ฝน
อ่า
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ